สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาอธิบายวิชาไมโครโปรเซสเซอร์การบ้านที่ 3 นะครับ ก็คือการใช้ internal port ต่อวงจรแสดงผลจริง เขียนโปรแกรมภาษา Assembly ให้แสดงผลบน 7 segment 2 หลัก นับเลข 00 ถึง 99 แบบเลขฐาน 10 มีปุ่มกด 2 ปุ่มคือ ปุ่มกดเคาะแล้วนับขึ้นทีละ 1 โดยต้องรอจังหวะการเคาะ และมีอีกปุ่มคือ เมื่อเคาะแล้วจะนับลงทีละ 1 โดยต้องรอจังหวะการเคาะเช่นกันครับ ก็อันนี้จะเป็นโค้ดของ Assembly นะครับ โดยผมแยกออกมาเป็น 4 ส่วน เพราะมันค่อนข้างที่จะยาวมาก ก็จะได้มารวมไว้เป็นในหนึ่งหน้ากระดาษเลย โดยผมจะเริ่มอธิบายไปทีละสเต็ปตามฟังก์ชันนะครับ ก็คือขอเริ่มจากฟังก์ชันแรกเลยก็คือ start ก็เราจะเริ่มต้นโดยการทำงานของโปรแกรม โดยเรียกใช้งานฟังก์ชัน set 7 seg และ set switch นะครับ ก็เพื่อทำการตั้งค่าพอร์ตต่างๆ จากนั้นกระโดดไปยังฟังก์ชันโหมดด้วยคำสั่งrjump นะครับ ก็ในฟังก์ชันโหมดนี้จะเป็นการกำหนดค่าเริ่มต้นของตัวแปร r21 เป็น 0 แล้วกระโดดไปยังset increase digit 1 นะครับ ก็คือในฟังก์ชันนี้ก็คือเราจะทำการตั้งค่าZL และ Z high สำหรับการเข้าถึงตารางข้อมูล digit 0 เพื่อการเพิ่มค่าตัวเลขหลัก 10 จากนั้นกระโดดไป set increase digit 0 นะครับ ก็ตามสเต็ปเลย ก็ฟังก์ชันนี้จะเป็นการโหลดค่าจากตารางข้อมูล digit 0 ไปยัง register R17 แล้วตั้งค่า R20 เป็น 0 จากนั้นตั้งค่า ZL และ ZH เพื่อเตรียมการแสดงผล 7 segment แล้วก็กระโดดไปยัง D ครับ ก็ในฟังก์ชัน D เราอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือ ในส่วนของฟังก์ชัน D ก็คือ โหลดค่าจากตารางข้อมูล digit 0 ไปยัง register R16 และนำไปเก็บที่พอร์ต โดยพอร์ตที่เก็บไว้เราจะมีพอร์ต K กับพอร์ต F นะครับ เพื่อไปแสดงผลที่ 7 seg แล้วกระโดดไปที่ check input ในส่วนของ check input นะครับ ก็เราจะทำการตรวจสอบการกดปุ่มผ่านพอร์ต pin A และการตั้งค่า R28 เป็น 1 เพื่อเรียกใช้ฟังก์ชันหน่วงเวลาหรือ delay นะครับ จากนั้นเรียก input switch เพื่อตรวจสอบสถานะปุ่ม ถ้าปุ่มกดกระโดดถ้าเรากดปุ่มนะครับ ก็มันจะกระโดดไปที่ increase digit 0 หรือ decrease digit 0 ตามสถานะปุ่มที่ตรวจจับได้ ก็ต่อมาก็ผมจะขออธิบายในส่วนของincrease digit 0 ก่อนนะครับ ก็คือจะเป็นการเพิ่มค่าตัวแปร R20 หรือว่าจะเป็นค่าหลักหน่วยของเรานะครับ เพราะว่า 7 segment เราจะมี 2 ตัว อ่าฮะ ทีเนี้ยผมจะให้ตรงนี้ก็คือหลักหน่วย ตรงนี้คือหลัก 10 ก็ increase digit 0 จะเป็นหลักหน่วย แล้วก็ digit 1 ก็จะเป็นหลัก 10 ก็คือการเพิ่มค่าตัวแปร R20 ไปที่หลักหน่วย และ register ZL ถ้าค่า R20 กระโดดไปที่ increase digit 1 ก็จะเป็นการเพิ่มหลัก 10 ประมาณนี้ ก็ในส่วนของ increase digit 1 นะครับ ก็คือเพิ่มค่าตัวแปร R21 ถ้า R21 ถึง 10 จะทำการ reset R21 กลับเป็น 0 และกระโดดกลับไปที่ set increase digit 1 นะครับ ต่อมาก็จะเป็นขาเคลียร์นะครับ ก็ในส่วนของขาเคลียร์คือ reset ค่า R21 เป็น 0 แล้วกระโดดไปที่ set increase digit 1 ต่อมาจะเป็นในส่วนของ input switch นะครับ input switch จะเป็นการตรวจสอบการกดปุ่มผ่านพอร์ต pin A และทำการ debounce ปุ่ม โดยใช้การหน่วงเวลา ถ้าปุ่มถูกกดจะกระโดดไปที่ wait SW switch release นะครับ ก็ในฟังก์ชันนี้ก็คือจะรอจนกว่าปุ่มจะถูกปล่อย และเป็นการหน่วงเวลาอีกครั้ง แล้วกระโดดไปที่D1 ครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของset switch ส่วนนี้จะเป็นการตั้งค่าพอร์ต DDRA ให้เป็น input ทั้งหมดนะครับ ก็คือเป็น0คูณ00 เพื่อเตรียมใช้งานกับสวิตช์ จากนั้นดึงค่าใน register R16 อ๋อ เป็นการดึงค่า 16 กลับมา ใช่ เพราะมันป๊อป โอเค ต่อมานะครับ ก็จะเป็น set 7 seg ก็คือตั้งค่าพอร์ต DDRK และ DDRF เป็น output ทั้งหมดก็คือเป็น0คูณ FF เพื่อเตรียมไปใช้งานกับ7 segment display จากนั้นดึงค่าใน register R16 กลับมา แล้วก็จะมีในส่วนของ delay ก็จะเป็นฟังก์ชันหน่วงเวลาสำหรับเรียกใช้งานdelay 10 millisec ก็คือฟังก์ชันนี้นะครับ หลาย ๆ ครั้งตามที่ค่าโจทย์กำหนดในที่ R28 ก็เหมือนใน delay 10 เนี่ยเป็น subset ของไอตัวนี้ครับ ในส่วน delay 10 millisec ก็คือฟังก์ชันหน่วงเวลา 10 millisec นะครับ ก็ได้ทำการคำนวณแล้วก็จะใช้ทั้งหมดประมาณนี้ โดยมันจะเป็นการวนลูปซ้อนกันแบบหลายชั้นเพื่อลดความเร็วในการทำงาน ก็หลักการทำงานโดยรวมของโปรแกรมนะครับ คือเมื่อเราเริ่มต้นโปรแกรมมันจะเตรียมค่าต่างๆ เพื่อเริ่มการแสดงผลตัวเลขที่ 7 segment display เสร็จแล้วโปรแกรมก็จะวนลูปเพื่อรอการกดปุ่มจากผู้ใช้ เมื่อผู้ใช้กดปุ่ม โปรแกรมจะตรวจสอบว่า ผู้ใช้ต้องการเพิ่มค่าหรือลดค่าตัวเลข ก็คือเหมือนสมมุติมันจะเป็น 00 ใช่ไหม ถ้าผมเพิ่มค่ามันจะเป็น 01 02 ไปเรื่อยๆ จนแบบ 09 พอเพิ่มอีก 1 ตัวมันจะเปลี่ยนเป็น 0 แล้วตรงนี้จะขึ้นเป็น 1 อะไรประมาณนี้ ก็พอเมื่อมีการกดปุ่มแบบเพิ่มหรือลด มันก็ตัวเลขก็จะถูกอัปเดตไปแสดงผลบน 7 segment display ก็จากการทำโปรแกรมแบบนี้ก็คือเหมาะสำหรับการใช้งานในโปรเจกต์ที่ต้องการแสดงผลข้อมูลแบบดิจิตอลบน 7 segment display โดยใช้ การกดแบบ manual หรือว่าใช้แบบมนุษย์ในการกดครับผม หลักการทำงานก็จะมีประมาณนี้ก็ ในส่วนถัดมาเดี๋ยวผมจะให้ดู เมื่อผมต่อวงจรเสร็จแล้วนะครับ ก็จะกดให้ดูว่ามัน ออกแบบออกมาจะเป็นยังไง
ครับก็อันนี้ก็ ข้อ 3 นะครับ ใช้ internal port ต่อวงจรแสดงผลจริง เขียนโปรแกรมภาษา ASM ให้แสดงผลบน 7 segment 2 หลัก นับเลข 00 ถึง 99 แบบฐาน 10 มีปุ่มกด 2 ปุ่ม คือปุ่มกดเคาะแล้วนับขึ้นทีละ 1 โดยต้องรอจังหวะการเคาะ และมีปุ่มเมื่อเคาะแล้วจะนับลงทีละ 1 โดยต้องรอจังหวะการเคาะเช่นกันครับ ก็คือจะมีสีแดงนะครับ ก็คือ เพิ่มครับ มันจะนับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็สีเหลืองก็คือ นับถอยหลังครับนับลดลง ครับ เดี๋ยวผมกดให้ดูเวลามันถึง 99 ครับ
ใช่
อันนี้ครับก็ถ้าถึง 99 เมื่อไหร่ มันก็จะกลับมาเป็น 00 อีกรอบครับ ก็เช่นกันครับ ถ้ากด ถอยหลังไปเรื่อยๆ มันก็จะสุดท้ายมันก็จะ กลับไปที่ 00 ครับ ครับขอบคุณครับ